หากพูดถึงเปรต หลายคนจะนึกถึงอสุรกายร่างสูงใหญ่ มือเท่าใบลาน เนื้อตัวเน่าเหม็น ร้องเสียงหวีดแหลมด้วยความทุกข์ทรมาน คืนนี้เป็นคืนวันพระ ทั้งหมู่บ้านต่างรีบกันดับไฟเข้าเรือน เพราะต่างก็กลัวจะเห็นเปรตจะมาปรากฏให้เห็น เสียงหวีดแหลมชวนขนลุก ทำให้คนที่ได้ยินต่างขวัญผวา ท่านเจ้าอาวาสที่กำลังนั่งสมาธิ ลืมตาขึ้นมาเห็นเด็กวัดทั้งสองคนกำลังนั่งสั่นเทาด้วยความกลัว กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม หลวงพ่อเอ่ยขึ้น เจ้าจ้อย เจ้าสุข พวกเอ็งรู้ไหมว่าทำไมเปรตถึงมีอยู่ในหมู่บ้านของเรา ผมเคยได้ยินว่าตีพ่อตีแม่ตายไปจะไปเป็นเปรตตกนรก เจ้าจ้อยตอบ นั่นก็ถูก แต่ถ้าว่าผู้ที่จะไปเกิดในอบายภูมิเปรตนั้น ต่างเคยทำกรรมที่หลากหลาย เจ้าทั้งสองอยากฟังเรื่องที่มาของเปรตตนนี้หรือไม่เล่า สักเมื่อประมาณ40กว่าปีก่อน สมัยนั้นมีสามเณรบวชใหม่อยู่รูปหนึ่ง เณรรูปนี้มาจากครอบครัวที่พ่อแม่แตกแยก พ่อเป็นคนติดเหล้าเมายาไม่ทำการทำงาน ส่วนแม่โดยลำพังก็เลี้ยงดูเณรไม่ไหว จึงให้มาบวชที่วัดแห่งนี้ เณรรูปนี้ถึงแม้ว่าจะมีอายุน้อย แต่ตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัย มีกิริยาสำรวมตั้งแต่เล็ก ในวันหนึ่งที่ออกบิณฑบาต เณรได้เจอนายเสือโยมพ่อขี้เมาในสภาพหัวราวน้ำ มาวิ่งดักหน้า เอ้ย วันนี้ชาวบ้านทำบุญให้เยอะแน่ เอามาแบ่งข้าบ้างสิข้าเป็นพ่อของเองนะโว้ย ชาวบ้านที่เห็นท่าไม่ค่อยดี รีบลากตัวพ่อของเณรออกไป ปีนั้นช่วงก่อนเข้าพรรษา ทั้งพระ สามเณรและลูกศิษย์วัด ต่างไปบิณฑบาตช่วยกันเรี่ยไรเงินมาปรับปรุงกุฏิพระ เนื่องจากพระจะต้องจำพรรษาต่อเนื่อง3 เดือน ชาวบ้านที่ต่างมีจิตศรัทธา ช่วยกันทำบุญคนละเล็กละน้อย อาจจะไม่ได้มากนัก แต่ก็ถือว่ารวบรวมมาได้เพียงพอที่จะซ่อมกุฏิพระ มัคคนายกของวัด ฝากตู้ที่ชาวบ้านบริจาคเงินให้เณรน้อย ให้เอากล่องรับบริจาคไปไว้ในอุโบสถพร้อมฝากกุญแจเอาไว้ให้ เช้าวันต่อมา พระเจ้าอาวาสเรียกเณรเข้าไปพบ และบอกเณรว่า กล่องบริจาคนั้นหายไป เมื่อคืนฉันฝากเณรให้เอากล่องบริจาคไว้ในโบสถ์เอง มัคคนายกเอ่ยขึ้น เณรน้อยได้แต่อ้ำอึ้งและเสียงนินทาเซ็งแซ่เริ่มดังขึ้น เอาละเอาละ เราควรพิจารณาเรื่องนี้ให้ถี่ถ้วนจะดีกว่านะ ท่านเจ้าอาวาสรีบเบรกก่อนที่ชาวบ้านจะนินทาอะไรมากไปกว่านี้ สักพักมีชาวบ้านจับนายเสือพ่อของเณรในสภาพเมาแอโยนลงกลางอุโบสถ ในมือของนายเสือถือเงินอยู่จำนวนหนึ่งบนธนบัตรยังมีรอยขีดเขียนของโยมบางคนที่เขียนระบุไว้เลยว่าฝากเงินมาทำบุญสร้างกุฏิ ไอ้นี่แหละเอาเงินไปซื้อเหล้า ชาวบ้านคนหนึ่งลุกขึ้นมาชี้หน้าด้วยความโกรธแค้น เลวเอาเงินไปมันไม่กลัวบาปกลัวกรรมเลยนะ ชาวบ้านกำลังจะลุมสกรัมนายเสือแต่หลวงพ่อขอบิณฑบาตเอาไว้ คนในวัดต่างเล่าลือกันไปต่างๆนานาและเริ่มไม่ไว้ใจเณรน้อยบางก็ว่าเณรน้อยแอบเอาเงินไปให้โยมพ่อทั้งเด็กวัดและพระเณรด้วยกันต่างมีท่าทางรังเกียจเณรน้อย เณรน้อยได้แต่นั่งร้องไห้ที่ตนไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น หลวงพ่อเดินมา เห็นเณรน้อยที่ร้องไห้จึงได้ปลอบใจว่า อย่าเสียใจไปเลย ไม่มีผู้ใดล้วนไม่เคยถูกนินทา พระปฏิมาก็ยังมีราคิน หากเณรน้อยเป็นผู้บริสุทธิ์ สักวันความจริงจะปรากฏ เชื่ออาตมาเถอะ ต่อมา มีตู้บริจาคในอุโบสถหายไปอีกหนึ่งตู้ เจ้าอาวาสเรียกคนทางวัดมาประชุมกันเพื่อสืบหาความจริง หลายคนก็ต่างพุ่งเป้าไปที่เณรน้อย เมื่อคืนผมเห็นเณรน้อยป้วนเปี้ยนอยู่แถวโบสถ์ครับ มัคคนายกเอ่ยขึ้น นี่มันครั้งที่สองแล้วนะ ต้องจับสึกแล้วล่ะหลวงพ่อ ชาวบ้านอีกคนก็เอ่ยขึ้น เป็นไปไม่ได้หรอก เมื่อคืน อาตมาให้เณรมานอนอยู่ในกุฏิของอาตมาเอง ทั้งหมดที่ได้ยินถึงกับเงียบแล้วก็อึ้ง นายเสืออาจจะเข้ามาขโมยก็ได้นะขอรับผมเคยให้กุญแจอุโบสถกับเณรน้อย เณรต้องเอาไปปั๊มกุญแจแน่ๆมัคคนายกรีบพูดขึ้น หลวงพ่อยิ้มเย็นๆและมองไปที่มือพุพองบวมแดงของมัคคนายก นั่นมือของท่านมัคคนายกไปโดนอะไรมาหรือ มัคคนายกทำตาหลุกหลิกแล้วรีบตอบว่า เมื่อเช้าผมไปเก็บกฐินแต่ไม่ระวังเลยเจอหมามุ้ยคันจนแสบมือไปหมดเลยครับ ช่างบังเอิญจริงๆอาตมาอยากรู้ว่าใครเป็นหัวขโมย อาตมาเลยลองเอาขนหมามุ้ยไปโรยใส่ไว้ในตู้บริจาค หากใครแอบเอาเงินไป อาตมาจะได้รู้ทันทีว่าใครคือหัวขโมย มัคคนายกรีบแก้ตัวว่าอาจจะเป็นการเข้าใจผิด ท่านเจ้าอาวาสเลยขอให้คนในวัดคนอื่นไปค้นในที่พักของมัคคนายก และพบกล่องเงินบริจาคของวัดจริงๆ ด้วยความเมตตาของท่านเจ้าอาวาสไม่อยากให้เรื่องบานปลาย เพราะเห็นว่ามัคคนายกทำงานให้วัดมานาน จึงขอร้องให้สารภาพความจริงทั้งหมด และค่อยๆหาเงินมาใช้คืน ไม่อยากจะส่งให้กับตำรวจ เพื่อให้เขาได้กลับตัวกลับใจ มัคคนายกได้นำเงินบางส่วนมาคืน แต่แล้วเขาก็หนีหายไป แม้ว่าท่านเจ้าอาวาสจะไม่เอาเรื่อง แต่มีชาวบ้านหลายคนที่ได้ทราบข่าว ต่างมาบอกว่าถูกมัคคนายกหลอกไว้หลายราย เช่นว่าทำบุญแล้วจะเอาเครื่องรางของขลังที่มีค่ามาให้ มัคคนายกใช้ความน่าเชื่อถือหลอกเงินชาวบ้านได้หลายคน เหยื่อที่ทนไม่ไหวต่างไปแจ้งตำรวจ แต่มัคคนายกก็หายหัวหนีไปไกลเสียแล้ว แต่คำว่ากรรม อยู่ที่ไหนก็หนีไม่พ้น มีวันหนึ่งชาวบ้านที่ถูกหลอกไปเจอกับมัคคนายกเข้า พอชาวบ้านจะไล่เขา เขาก็วิ่งหนี แต่ด้วยความที่ตกใจไม่ทันระวัง จึงถูกรถชนเสียชีวิต หลังจากมัคคนายกตายไป ก็ไม่มีเรื่องเงินหายในวัดอีก ทุกคนได้ปรับความเข้าใจกับเณรน้อย และเข้าใจว่าที่ผ่านมามัคคนายกพยายามใส่ร้ายเณรน้อยมาตลอด เณรน้อยพ้นข้อกล่าวหาและเป็นผู้บริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์ ทุกอย่างก็เหมือนจะจบด้วยดี แต่มีเรื่องขนหัวลุกหลังจากนั้นนี่สิ ในวันพระวันหนึ่งที่ชาวบ้านทำบุญ ชาวบ้านรีบสวดมนต์เข้านอน เพราะเชื่อว่าเป็นวันที่มีวิญญาณสิ่งชั่วร้ายออกมามาก จึงต้องทำแต่ความดีอุทิศส่วนกุศลไปให้เปรตและสัมภเวสีทั้งหลาย ยกเว้นนายเสือกับเพื่อนที่ก็ยังไม่สนใจ ดื่มเหล้าอย่างหนักแม้กระทั่งในคืนวันพระ นายเสือที่เมาไม้ได้ที่เดินลงจากเรือนไปทำธุระปลดทุกข์ เขาปัสสาวะรดโคนต้นไม้ต้นหนึ่ง พอเงยหน้าขึ้นมอง เขาเห็นมือยักษ์ใหญ่เท่าใบลานกำลังจะจับตัวเขา นายเสือสังเกตได้ว่าโคนต้นไม้ที่เขาปัสสาวะนั้น มันไม่ใช่โคนต้นไม้ แต่เป็นขาของเปรต เสียงร้องหวีดหวิวแหลม ดังไปทั่วบริเวณ มือไม้ของเปรตกวัดแกว่งไปในอากาศ มันร้องโหยหวนด้วยความทรมาน ฟังแล้วบาดไปถึงหัวใจ นายเสือตกใจแทบเสียสติ วิ่งกลับมาที่เรือน บอกเพื่อนว่าเจอผีเปรตอยู่ข้างล่าง เพื่อนที่เหลือหัวเราะขบขันนายเสือ หาว่านายเสือคงจะเมาได้ที่ แต่ในขณะนั้นในกลุ่มนายเขียวสมาชิกที่กงเหล้า กำลังชี้ไปที่หน้าต่างด้วยมืออันสั่นเทา พวกเขาเห็นดวงตาสีแดงก่ำดวงใหญ่กำลังชะโงกมองพวกเขา หน้าของผีตนนั้น น่าเกลียดน่ากลัว มีหัวที่ใหญ่โต แต่ปากเล็กเพียงนิดเดียว เปรต ทั้งกลุ่มร้องเสียงหลง ฟ้าสางของวันนั้น วงเหล้าทั้งกลุ่มรีบวิ่งไปหาเจ้าอาวาสให้รดน้ำมนต์ให้ ท่านเจ้าอาวาสเลยเทศนาสั่งสอนไปยกใหญ่ ทำแต่กรรมชั่วหลงไหลในอบายมุขตายไปตกนรก หรืออาจจะไม่ต่างจากผีเปรตตนนั้น นายเสือเหมือนจะค่อยๆสำนึกได้ เขาค่อยๆปรับตัว เริ่มกลัวบาปกรรม เลิกเหล้าไม่เอาแล้วอย่างเด็ดขาด เปลี่ยนเป็นคนใหม่ เริ่มทำมาหากินมีเงินเก็บมากขึ้น ท่านเจ้าอาวาสที่พอจะมีสัมผัสอยู่บ้าง ได้ทราบว่าที่แท้เปรตตนนั้น คือมัคคนายกที่เสียชีวิตไป ทุกๆวันพระ ชาวบ้านมาช่วยกันทำบุญ และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้สัมภเวสีทั้งหลายและผีเปรตตนนั้น เรื่องของเปรตเป็นตำนานเล่าขานนับหลายสิบปี ให้ชาวบ้านได้เตือนใจในเรื่องการทำบาปกรรม แม้ว่าท่านเจ้าอาวาสคนเก่าจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่ก็ยังฝากฝังให้เจ้าอาวาสคนใหม่ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เปรตมัคคนายก เพราะกรรมที่ทำนั้นหนักหนาสาหัสมาก ต้องอุทิศกุศลให้เรื่อยๆ จึงจะพ้นบ่วงกรรม แล้วเณรลูกนั้นไปไหนแล้วล่ะหลวงพ่อ เจ้าจ้อยถาม ก็ยืนอยู่หน้าพวกเอ็งทั้งสองยังไงล่ะ